สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับวันนี้นะหมวยจะมาสอนวิธีการพับเหรียญโปรยทาน จะเป็นดาว6แฉกค่ะ นี่ค่ะ พับเหรียญโปรยทานดาว6แฉกสวยๆเลยนะ มีด้านหน้าแล้วก็มีด้านหลัง เราจะพับ เป็น2คู่สีมันก็จะดูสวยมันจะตัดกันดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีอันนี้จะเป็นริบบิ้นนะคะ ตาระฆังเบอร์2นะคะ กรรไกรค่ะ ไม้บรรทัด แล้วก็สกอตเทปค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะจับริบบิ้นมา2สีนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าเพื่อนๆจะชอบสีอะไร วันนี้หมวยใช้สีแดงกับสีเขียวนะคะ คู่แรกเราจะทำเป็น2คู่นะคะ คู่แรกเนี่ยก็จะยาว60เซนนะคะ จะใช้ริบบิ้นยาว60เซน คู่ที่2ใช้ริบบิ้นยาว40เซนค่ะ นี่นะคะ เรามาเริ่มเลยนะคะ ในขั้นแรกเนี่ย เราจะติดสกอตเทปด้านหัวก่อนนะคะ คือด้านหัวเนี่ยเราจะตัดแนวตรงก่อนนะคะ พอตัดแนวตรงแล้วเนี่ย เราจะดึงสกอตเทปประมาณอย่าเกินเซนหนึ่งนะคะ นิดเดียวพอเพื่อเป็นการยึดหัวเทป นี่ค่ะ เราจะดึงสติกเกอร์มาสกอตเทปนะคะ แล้วเราก็จะแปะ ด้านหัว เพื่อยึดตัวริบบิ้นให้อยู่ด้วยกันนะคะ หลังจากที่เรายึดด้านหัวเสร็จแล้วเนี่ย ปลายของริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้น เราก็จะตัด เป็นเฉียงไว้สำหรับการสอดนะคะ นี่ค่ะ เหมือนกันค่ะ อันนี้เส้น60เซน เราก็จะ ติดสกอตเทปเหมือนกัน แล้วก็พับลงมาค่ะ แล้วก็เราก็จะตัดทางด้านปลายด้วยค่ะ ตัดเป็นทะแยงเหมือนกันนะคะ โอเค หลังจากเราตัดแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาเริ่ม ชุดแรกก็คือเป็นเส้น60เซนก่อนนะคะ เราจะเอาเส้น60เซนมาทำก่อน เริ่มแรกเลยเนี่ยให้เรา เนี่ยตั้งริบบิ้นน่ะแนวตรงอย่างนี้นะคะ แนวตรง เสร็จแล้วเราจะพับริบบิ้นลงมาให้เป็นลักษณะ อย่างนี้นะคะ คล้ายๆตัว L L คว่ำ แล้วเราก็จะวกริบบิ้นกลับมาด้านหลัง วกกลับมาด้านหลังนะคะ วกออกมาด้านหลังเสร็จเราจะเอาปลายริบบิ้นตรงนี้ค่ะ สอดเก็บเข้ามา ในช่องนี้นะคะ สอดเก็บเข้ามาในช่องนี้ พร้อมกับเราจับไว้มือซ้ายเราจะจับไว้เฉยๆแต่มือขวาเนี่ยเราจะดึงปลาย ให้มันออกมา ลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะปลายของริบบิ้นด้านนี้จะโผล่มาประมาณความยาวประมาณเซนหนึ่ง เนี่ยค่ะก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้ พอเราได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราอย่าเพิ่งดึงให้ตึงนะคะยังหย่อนๆอย่างนี้ไว้ก่อน เราก็จะเอาเหรียญบาท ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปใน ช่องว่างนี้นะคะ หลังจากใส่แล้วเนี่ยเราก็จะทำการดึงให้ตึงนะคะ เราก็จับค่อยๆจับ โดยที่ริบบิ้นด้านซ้ายนี่ยังอยู่ประมาณ เซนหนึ่งนะคะ เหรียญเราจะเห็นเหรียญอย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะ หลังจากที่เราดึงให้ตึงมือแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะพับริบบิ้น ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นเป็นลักษณะทรงจั่วนะคะ เสร็จแล้วเราจะพับริบบิ้นมาด้านซ้าย เราจะพับริบบิ้นมาด้านซ้ายนะคะ นี่ค่ะพับเป็นแนวตรงมา เห็นไหมคะ ก็จะพับเป็นแนวตรงมานะคะ หลังจากพับด้านซ้ายเสร็จปุ๊บ เราจะพับด้านหลังลงไป แล้วให้มันขนานกับด้านจั่วด้านข้างนี้นะคะเราจะพับด้านหลัง แล้วจับริบบิ้นให้มันขนาน กับเส้นด้านข้างนี้ อย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราได้ลักษณะ ของริบบิ้นที่เป็น5มุมแล้วนะคะ1เดี๋ยวนะคะ1 2 3ด้านล่าง2นะคะ4 5ตอนนี้เป็น5มุมนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราจะทำตัวริบบิ้นที่เราจะทำเนี่ย เราจะทำเป็น6แฉกเห็นไหมคะ6แฉก1 2 3 4 5 6 6แฉก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ตอนนี้ริบบิ้นเราเป็นแค่5มุมมันจะกลายเป็น6แฉกได้ยังไงเพื่อนๆมาลองดูต่อกันนะคะ ตอนนี้เราจะมาต่อกัน เราจะเริ่มด้วยเส้นสีแดงนะคะที่อยู่ด้านหน้า ของเพื่อนๆเป็นสีอะไรก็สังเกตดูเราจะเอาที่ด้านหน้านะคะ แล้วเราก็จะพันไปด้านหลัง เพื่อเราจะทำมุมแหลมตรงด้านบนนี้นะคะ พันเลยค่ะ วนมาด้านหน้าแล้วก็กลับไปด้านหลัง วนอ้อมมาด้านหลังนะคะ แล้วก็ จับดึงแหลมให้กลายเป็นเหมือนหมวกอะค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นเหมือนหมวกแล้วนะคะ ในส่วนของปลายเส้นทะแยงเนี่ย ริบบิ้นพอเราพันไปด้านหลังปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะทะแยงอย่างนี้นะคะ ปลายริบบิ้นเราก็เลยจะอยู่ตรงมุมของด้านข้างตรงนี้พอดี นะคะ เสร็จแล้วให้เราเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยกดด้านหลังไว้นะคะ กันเคลื่อนค่ะ เราจะมาทำมุมแหลมที่2นะคะ โดยการที่เราจะวนเหมือนเดิม วนจากไปด้านหน้า วนมาด้านหน้า แล้วก็กลับมาด้านหลัง คล้ายๆจะมาสวม เราไม่ได้มาสวมหมวกตรงนี้นะคะ เราจะทำอีกมุมหนึ่งขึ้นมา แต่อยู่ข้างๆกัน นี่สีแดง ปลายของริบบิ้นมันก็จะลงมาด้านล่างนี้นะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ส่วนตัว มุมแหลมตรงนี้มันจะตะแคงตะแคงอยู่อย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะ มันจะเกยกันอยู่อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูต่อไปค่ะ หลังจากนี้เราก็จะเลื่อนกลับมุมนะคะ หมุนมา เห็นมุมแหลมนี้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทำมุมแหลมมุมที่3นี้ เดี๋ยวใช้ปากกาชี้ให้ดู นี่ค่ะ มุมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเอาเส้นสีแดง พันมาด้านหน้า แล้วก็วกกลับไปด้านหลัง แล้วก็ จับดึงออกมานะคะ ให้มันเป็นมุมแหลม นี่ค่ะ เราก็จะได้มุมแหลมที่อยู่ตรงนี้ละ ส่วนปลายริบบิ้น ก็จะทะแคงออกมา แนวนี้นะคะ ตอนนี้เราได้3มุมแล้วนะคะ 1 2 3 มันยังไม่ค่อยสวยนะ ไม่เป็นไรนะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ เรามาทำมุมที่4ค่ะ มุมที่4ก็คือมุมนี้นะคะ วนมาข้างหน้า พลิกกลับมาด้านหลัง แล้วก็ดึงลงมาเป็นมุมแหลม หมุนค่ะ มุมที่5ค่ะ เห็นไหมคะ มุมที่6ค่ะ มุมที่6นะคะ มาด้านหน้า พันมาด้านหลัง เนี่ยค่ะ เราจะได้ทั้งหมด6มุมแล้วนะ แต่เรามานับกันใหม่ 1 2 3 4 5 6 ตอนนี้เราได้6มุมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะจับให้มันตึงๆมือนะ เพราะว่าไม่ให้มันเลื่อน เสร็จแล้วเราจะมาทำต่อใหม่โดยการเริ่มจากสีแดงเหมือนเดิมนะคะ เราจะพันมาเหมือนเดิมค่ะ วนมาด้านหน้าแล้วก็ไปด้านหลัง แล้วก็ดึงลงมาให้ตรงมุมแหลม คราวนี้เราจะซ้อนทับมุมแหลมของมุมเดิมนะคะ ซ้อนทับเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะจับ สังเกตง่ายๆ เราจะจับสีแดงให้มันตรงแนวลงมาเจอมุมสีแดงนะคะ ตอนนี้เราจะจับให้มุมแหลมเนี่ยเกยเข้าไปในหัวในมุมเดิมนิดนึง แล้วก็หมุน สีเขียวเหมือนเดิมค่ะ มันก็จะซ้อนกันอยู่ด้านบนของสีเขียวเห็นไหมคะ ตั้งแต่สีเขียว เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ หมุน ด้านหน้าวกออกมาด้านหลัง เห็นไหมคะ สีแดงก็จะตรงสีแดงที่เป็นมุมนะคะ หมุน สีเขียว เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าริบบิ้นเราจะเหลือประมาณ 15 เซนค่ะ ช่วงปลายจะเหลือประมาณ 15 เซนนะคะ สีแดง ตอนนี้ริบบิ้นเราก็เหลือประมาณนี้แล้วนะคะ ก็น่าจะประมาณใช้ได้ เราก็จะทำการกลับข้างนะคะ เราจะกลับข้างของริบบิ้น ตรงนี้เรามือเตรียมกดไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหลุด พอหลังจากเรากลับด้านมาแล้วเนี่ย ตัวริบบิ้นเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ให้เราเนี่ยเอาแนวบนของริบบิ้นนี้นะคะ จับตรงแล้วก็พันมากับมุมที่อยู่ด้านในด้านล่าง พันวกลงมาค่ะ พอเราพันวกลงมาแล้วเนี่ย ให้เราเอานิ้วกลางเนี่ยขยับมาเพื่อกดด้านหลังของมุมนี้ค่ะ เราเอานิ้วกลางกดนะคะ ส่วนนิ้วชี้เราจะประคองหรือไงก็เอาแล้วนี่แล้วแต่ถนัด แล้วก็พอเรากดแล้วใช่ไหมคะ เราจะเอาสีเขียวที่เราพันลงมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะคะ สีเขียวพอเราพันลงมาแล้วเนี่ย เราจับชายให้มันมาอยู่ด้านบนของสีแดงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอาใช้ปลายริบบิ้นนะคะ เราจะสอดปลายริบบิ้นเนี่ย เข้ามาด้านนี้ ทะลุออกมาด้านนี้นะคะ โดยการที่จับริบบิ้นอยู่ด้านล่าง วกขึ้นมาด้านหน้า แล้วก็สอดเข้าไป เห็นไหมคะ ปลายออกมาแล้วค่ะ ก็จะสอดเข้าไป ดันไปเรื่อยๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ด้านแหลมมันก็จะเป็นมุมเหมือนเดิม อันนี้คือการล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะจับหมุน เอาสีแดงอยู่ด้านบน แล้วก็พันลงมา นิ้วกลางกดไว้ข้างหลัง เหมือนกันค่ะ เราก็จะสอดริบบิ้นสีแดงทะลุทางนี้ให้มันออกมาทางนี้นะคะ เราก็จะสอด เห็นไหมคะ ออกมาแล้วริบบิ้น ก็ดันมาเรื่อยๆ ดันออกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดึง ดึงให้ตึงได้เลยค่ะ ตอนนี้เราปล่อยมือได้แล้ว เพราะว่าเราล็อกริบบิ้นเรียบร้อยแล้ว ลักษณะก็จะเป็นดาวเห็นไหมคะ 1 2 3 4 5 6 ตอนนี้เป็น6แฉกแล้ว แต่ตอนนี้ริบบิ้นปลายเรายังเหลือนะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิม หมุนให้มันมาอยู่ด้านบน แล้วก็พันลงมา พันลงมาแล้วก็สอด ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เพื่อที่จะทำให้ริบบิ้นเนี่ยเก็บชายให้หมดนะคะ พันลงมาแล้วก็สอด เนี่ยค่ะ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ ให้เราทำการตัดปลายริบบิ้นที่เหลือเศษอยู่ตรงนี้ เราจะตัดสีไหนก่อนก็ได้นะคะ จะเอาสีเขียวหรือสีแดงก็ได้ทั้งนั้น ไม่ได้มีปัญหาอะไร เอาตามสะดวก ก่อนเราจะตัดเราก็จะดึงให้มันตึงมือนิดนึงนะคะ เนี่ย เราก็จะดึงให้ริบบิ้นตึงนิดนึง แล้วก็ทำการตัดเลยค่ะหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วเห็นไหมคะ ดาวเราสวยไหม 1 2 3 4 5 6 เห็น6แฉกนะคะ เรามาดูด้านหลังกัน ปึ๊บ นั่นแน่ ด้านหลังเราไม่ค่อยสวยใช่ไหมคะ เห็นไหม มันเอ๊ะ ทำไมมันยึกไปยึกมา เรามาดูนะคะ ด้านหลังเนี่ยให้เราสังเกตนะคะ ตัวริบบิ้นตรงเนี้ย เส้นขวางอันนี้ เราจะจับจุดเส้นขวางนี้เป็นหลักนะคะ เดี๋ยวก่อน ขอจับนิดนึง คือเส้นขวางตัวนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราจะมาดูว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านตรงข้ามของเส้นขวาง อันนี้คือสีแดง เพราะฉะนั้นชุดที่2ของริบบิ้นที่เราตัดไว้ที่ความยาว 40 เซนเนี่ยค่ะ เราก็จะเอาด้านที่เป็นปลายที่เราติดสกอตเทปขึ้นมา แล้วก็ตั้งอย่างนี้ค่ะ คือถ้าตรงนี้เป็นสีแดง เราก็แค่เอาสีแดงหงายขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ทำการสอดตรงจุดนี้นะคะ จุดที่เป็นเทปตรงขวางตรงนี้ ทำการสอดลงไปเลย สอดไปให้พอดีเสมอขอบของริบบิ้นตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สอดให้เสมอขอบตรงนี้ แล้วเราก็ทำการ แล้วเราพอสอดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอานิ้วโป้งกดไว้ ส่วนปลายริบบิ้นนี้นะคะ ให้อยู่ระหว่างสีแดงกับสีเขียวตรงนี้ค่ะ อยู่ระหว่างอย่างนี้ หลังจากนั้น เราก็จะเอาริบบิ้นสีแดง พันวกกลับมาด้านหลังตรงมุมแหลมตรงนี้ พันวกกลับมา แล้วก็ออกมาด้านหน้า ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ พอพันแล้วลักษณะก็เป็นแบบนี้ เหมือนกันค่ะ เวลาเราพันแล้วเนี่ย เห็นไหมปลายริบบิ้นก็จะมาเจอสีแดง นี่นะคะ แล้วเราใช้นิ้วโป้งกดไว้ เสร็จแล้วในส่วนของเส้นสีเขียว ที่ตอนแรกมันอยู่ระหว่างสองมุมนี้ ให้เราทำการเลื่อนเส้นสีเขียวเนี่ย เลื่อนลงมาอยู่ระหว่างสีเขียวกับสีแดงของจุดนี้นะคะ ถ้าการบิดลงมาเลยค่ะ ตัวริบบิ้นจะงอนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ ตัวนี้แหละ ตัวริบบิ้นตรงนี้เราจะบิดนิดนึงไม่เป็นไร เสร็จแล้วเราก็จะบิดโค้งไปด้านหลังของมุมแหลมเดิม แล้ววกกลับมาด้านหน้า เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นชายของริบบิ้นก็จะมาอยู่ตรงสีเขียวเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ ให้เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็หมุน พันไปด้านหลัง วนมาด้านหน้า แล้วก็จับนิ้วโป้งกดไว้ แล้วก็ดึงให้ตึง ดึงให้ตึงมือนะคะ หมุน พันมาด้านหลัง วกกลับมาด้านหน้า แล้วก็นิ้วโป้งกดไว้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าริบบิ้นเราจะเหลือประมาณ 15 เซนเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่เราเหลือริบบิ้นประมาณนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยให้เราสังเกตง่ายๆ สีเขียวเนี่ยอยู่ด้านบนสุดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มที่สีเขียวก่อน และสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทุกทีเนี่ยเราจะทำจากด้านบนก่อน แต่เที่ยวนี้เราจะกลายเป็นทำจากด้านล่างก่อนนะคะ ให้เราพันสีเขียววกกลับมาที่ด้านหลังของมุมแหลม วกออกมาในลักษณะอย่างนี้นะคะ พอพันมาแล้วเนี่ย ให้เราเลื่อนนิ้วโป้งมาจับที่มุมนี้คู่กับนิ้วนาง เพื่อกดตรงนี้ไว้นะคะ ในส่วนนี้เนี่ย นิ้วชี้เราจะกดตรงนี้กันกระดกไว้นิดนึง พอเป็นท่านี้แล้วเนี่ย เราจะเอาปลายริบบิ้นสอดมาด้านนี้ค่ะ ก็คือสอดระหว่าง สีแดงกับสีเขียวสอดเข้ามาตรงๆอย่างลักษณะท่านี้นะคะ โดยการที่ชายตรงนี้เราโค้งลงมาใช่ไหมคะ นี่ค่ะ พอเราหมุนด้านหลังแล้วมันจะโค้งลงมาอย่างนี้ เราก็จะสอดสีแดงเข้าไปเลย สีแดงไปหาสีเขียวเลยค่ะ นี่ค่ะ ทะลุออกมาแล้วเห็นไหมคะ ทะลุออกมาแล้วเราก็จะทำการดึง ดึงมาเรื่อยๆ พอดึงให้ตึงปุ๊บ มันก็จะเป็นการล็อกริบบิ้นตรงนี้แล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาทำของส่วนสีแดง สีแดงเราก็จะพันไปด้านหลัง แล้วก็วกมาด้านหน้า พอวกมาด้านหน้าแล้วเนี่ย เราจะทำการสอดปลายริบบิ้นเนี่ยในลักษณะ ดิ่งลงนะคะ โดยการที่โค้งลงมาอย่างนี้ แล้วเราก็เสียบตรงลักษณะตรงๆลงมาเลย เห็นไหมคะ ปลายออกมาแล้ว ก็ดึงตรงๆลงมาเลย ตอนนี้ก็จะเป็นการล็อกริบบิ้นนะคะ แต่ว่าในเมื่อมีชายเหลือเราทำอีกรอบนึงค่ะ ก็คือว่าเริ่มจากข้างล่างนะคะ สีเขียวพันขึ้นมาด้านหน้า แล้วก็ขวางมาด้านแนวนอนเหมือนกัน ดึงให้ตึงค่ะ สีแดงพันไปด้านหลัง แล้วก็วกกลับมาด้านหน้า แล้วก็ สอดแนวดิ่งลงนะคะ เห็นไหมคะ ลงมาละ ออกมาละ ปลายริบบิ้น ก็ดึงให้ตึง ทีนี้เราก็จับดึงให้ตึงเลยค่ะ พอปลายเราเหลือน้อยๆอย่างนี้เราก็จะตัดทิ้งนะคะ ก่อนจะตัดทิ้งเราก็ดึงให้ตึงมือนิดนึงอย่างนี้ค่ะ แต่นี้เราก็จะตัดเหมือนกันค่ะ ตัดสีไหนก่อนก็ได้ ได้ทั้งคู่ เราก็จะตัด หลังจากเราตัดแล้วจับให้สวย เห็นไหมคะ ตอนนี้เท่านี้เราก็จะได้ละ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราได้เหรียญโปรยทาน6แฉกเรียบร้อย เห็นไหมคะ 1 2 3 4 5 6 6 แฉก เรามาดูด้านหลังค่ะ น่า เห็นไหม ด้านหลังสวยมากเลย เห็นไหม จะเป็น6แฉก เห็นไหมคะ เราสามารถจับคู่ได้หลายๆสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวแดง เห็นไหม สวย ส่วนมากเราจะจับเป็น2สีนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสีตัดกันแล้วมันจะทำให้ดูสวย เห็นไหมคะ สีเขียว เขียวขาว สีเหลืองน้ำเงิน เห็นไหมคะ สำหรับคลิปนี้ การพับเหรียญโปรยทานดาว6แฉกนะคะ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ และอยากขอกำลังใจจากเพื่อนๆ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวยจังเลยนะคะเนี่ย เหรียญโปรยทานดาว6แฉก เพื่อนๆอย่าลืมทำกันนะคะ บ๊ายบาย สวยมาก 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 กระดิ่งติ๊งติ๊ง อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง สวัสดีค่ะ